สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะพบกันนะคะในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะผ่านพ้น 31 ธันวาคม 2558 นะคะประเทศไทยก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะและถ้าพูดในส่วนของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC หนึ่งในเป้าประสงค์หลักที่สำคัญนั่นก็คือการพัฒนาความเท่าเทียมกันในด้านเศรษฐกิจรวมถึงการพัฒนาสนับสนุนศักยภาพของ SME ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาแรงงานนั่นก็คือกระทรวงแรงงานนั่นเองนะคะวันนี้มีบทบาทที่สำคัญอย่างไรเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพลเอกสิริชัยดิษฐกุลมาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ ค่ะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะกระทรวงแรงงานมีโครงการที่จะสนับสนุนนะคะ SME ซึ่งอยู่ในเป้าประสงค์ของ AEC อยากให้ท่านรัฐมนตรีได้เล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ครับ ในเรื่องนี้ก็คงต้องเริ่มจากนโยบายรัฐบาลนะครับที่ต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน แล้วก็ พัฒนาทักษะในการผลิตให้ผู้ประกอบการด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานของไทยให้สูงขึ้นนะครับพร้อมที่จะรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมคิดว่าบรรดาผู้ประกอบกิจการเนี่ยคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการพัฒนาธุรกิจ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยก็คือ ทักษะฝีมือแรงงานนะครับก็คือ ฝีมือของพนักงานในระดับปฏิบัติงานนะครับ กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จัดทำโครงการนะครับเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการ กิจการขนาดเล็กนะครับหรือที่เรียกกันว่า SME เนี่ยนะครับให้ได้มีโอกาสที่จะปรับปรุง กระบวนการขั้นตอนของการผลิตสินค้าหรือการให้บริการครับรวมถึงพัฒนาทักษะฝีมือของ พนักงานด้วยนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ชื่อโครงการว่าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานตามความต้องการของสถานประกอบกิจการ ซึ่งก็ยาวไปหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ในปีนี้เราก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานไทยนะครับเพื่อให้ง่ายสั้นกระทัดรัดนะครับแล้วก็ได้มีความเข้าใจใน
ค่ะ
วัตถุประสงค์โครงการนะครับ
ค่ะดังนั้นหัวใจสำคัญเลยนั่นก็คือเพิ่มทักษะให้กับแรงงานหรือที่เราเรียกว่าเป็น skill to labor ในการที่จะให้แรงงานนั้นมีทักษะที่ดีขึ้นฟังแบบนี้แล้วแน่นอนว่าสถานประกอบกิจการได้ประโยชน์ด้วยแน่ๆเลยค่ะท่านรัฐมนตรีคะในส่วนของสถานประกอบกิจการเองค่ะตรงนี้จะมีประโยชน์อะไรที่ตามมาบ้างคะ
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการความร่วมมือนะครับตามนโยบายประชารัฐของรัฐบาลนะครับคือเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนนะครับ โดยจะเน้น พัฒนาศักยภาพของพนักงานในสถานประกอบกิจการนะครับให้มี ทักษะฝีมือแบบ multi skill นะครับคือสามารถที่จะทำงานได้มีความหลากหลายนะครับหลากหลายหน้าที่แล้วก็วิธีการ
อืม
ที่จะทำเรื่องนี้นะครับก็คือว่า ให้ผู้ประกอบกิจการแล้วก็พนักงานเนี่ยมีความร่วมไม้ร่วมมือกัน
อืมค่ะ
ครับมาร่วมกันหาข้อบกพร่องข้อผิดพลาดนะครับที่เป็นเหตุของการ สูญเสียในการผลิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง วิธีนี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบกิจการแล้วก็พนักงานเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันนะครับแล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศในการทำงานร่วมกันครับ เราจะมีทีมที่ปรึกษานะครับซึ่งเราได้เชิญมาจากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะครับ ชั้นนำในประเทศนะครับมาช่วยกันถ่ายทอดองค์ความรู้ ปรับปรุงกระบวนการและขั้นตอนในการทำงานให้สอดคล้องกับ กิจการของแต่ละรายนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะ ช่วยให้เจ้าของกิจการเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สร้างจิตสำนึกให้พนักงานเนี่ยใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ แล้วก็มีความเข้าใจถึงความสูญเสียที่แฝงอยู่ในกระบวนการทำงาน เข้าใจวิธีการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงงานได้อย่างเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะนำแนวทางนี้ ไปปฏิบัติต่อได้นะครับ ยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับโครงการนี้สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานแล้วก็ลดการสูญเสียในวงจรการผลิต ในวงจรการทำงานเนี่ยนะครับให้กับ สถานประกอบการจำนวน 260 แห่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยครับ รวมเราคิดว่ารวมมูลค่าแล้วเนี่ยมากกว่า
อืม
600 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อันนี้ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าสิ่งที่ SME แตกต่างจากผู้ประกอบการรายใหญ่ นั่นก็คือไม่ได้มีสายป่านยาวเหมือนกับผู้ประกอบการรายใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นการที่ทำโครงการนี้แล้วมีการทำงานร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แล้วสามารถที่จะลดต้นทุนได้จริง อันนี้เป็นประโยชน์กับ SME มากทีเดียวค่ะ วันนี้มีตัวอย่างของ SME ที่เข้าร่วมโครงการแล้วเกิดเป็นผลสำเร็จแล้วเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
คือโครงการนี้ค่ะ พี่รู้จักผ่านจดหมายของสมาคมนะคะ สมาคมเครื่องนุ่งห่มส่งอีเมลมา จริงๆแล้วก็ได้เคยได้ยินโครงการนี้มานานแล้วแหละหลายปี แต่ปีก่อนๆแต่ปีนี้ ต้องขอบคุณภาครัฐมากที่โครงการรอบนี้เป็นโครงการที่ช่วย SME จริงๆ โดยการที่ไม่ต้องให้ SME สมทบทุนเลย แถมยังได้ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง คืออย่างของเราอย่างเงี้ยเราทำหมวก เราก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการตัดเย็บผ้าค่ะ ผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาที่บริษัทรอบนี้ก็คือเป็นสมาคมเครื่องนุ่งห่ม เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญด้านการตัดเย็บโดยเฉพาะ ก็เลยทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นกับการเข้าร่วมโครงการ เพราะว่า 1 ไม่ต้องสมทบทุนฟรีช่วย SME 2 ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่มีในรายการผลิตจริงๆ
การในเข้ามาการให้คำปรึกษาในโรงงานนะครับ ก็จะเจอปัญหาคือว่าเขาจะไม่มีการเก็บข้อมูลนะครับ ไม่มีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องมีการฝึกอบรมให้กับพนักงานในสถานประกอบกิจการ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างตรงจุดนะครับ โดยการฝึกปฏิบัติจริงแบบ on the job training นะครับ และนำปัญหาตรงนั้นที่ได้เกิดออกมาเนี่ยนำมาสรุปวิเคราะห์นะครับ สรุปผลออกมาให้ได้ออกมาเป็นตัวเลขในการเชิงวิเคราะห์ในการแก้ไขปัญหาปรับปรุงนะครับ เพื่อที่ได้ว่า ได้เปรียบเทียบได้ว่าผลผลิตในการปรับปรุงเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือต้นทุนในการผลิตเนี่ยลดลงเท่าไหร่
ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการล่ะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ก่อนเราไม่เคยมีการเก็บข้อมูลอะไรเลย แต่ละแผนกไม่มีข้อมูลอะไร ให้เราได้รู้หรือทราบปัญหาของปัญหา นั้นๆเลย แล้วก็ปัญหานั้นมันก็จะเกิดซ้ำขึ้นมาอีก ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการ ก็ทำให้เห็นว่าเราต้องรู้จักเราก็ได้นำข้อมูลนั้นมารู้จักการเก็บข้อมูล และนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขปัญหาให้ถูกจุดนะคะ
หลังที่ได้ร่วมโครงการนี้ ทำงานสะดวกขึ้น แล้วก็โรงงานก็สะอาดขึ้น การผลผลิตเราก็มากขึ้น การจัดงานเป็นหมวดหมู่ก็ดูเป็นระเบียบขึ้น
ได้ฟังเสียงของผู้ประกอบการเองแบบนี้นะคะว่าได้ประโยชน์จริงๆพอมาปีนี้ค่ะโครงการจะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกับปีที่ผ่านมาไงคะ
ครับในปีนี้นะเรามีสถานประกอบกิจการนะครับเข้าร่วมโครงการมีจำนวน 260 แห่งใน 20 กลุ่มธุรกิจนะครับ มีตั้งแต่ที่เป็นธุรกิจอาหารเครื่องดื่มธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับครับธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์ไปจนถึงธุรกิจการเกษตรนะครับโดยเราก็ยังคงมีจุดมุ่งหมายหลักก็คือพัฒนาศักยภาพแรงงานในระบบ SME นะครับที่มีพนักงานจำนวน 50 ถึง 200 คนนะครับให้มีทักษะฝีมือแรงงานที่สูงขึ้น สามารถที่จะทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่ เท่าเดิมนะครับ
ค่ะ ได้ผลิตผลมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องลดการสูญเสียในวงจรการผลิตด้วยครับลดต้นทุนการผลิตได้จริงครับ นอกจากนี้ใน ปีนี้นะครับเราก็ยังได้เพิ่มกลุ่มเป้าหมายสถานประกอบกิจการนะครับที่มีพนักงานตั้งแต่ 201 คนขึ้นไปนะครับ ให้มาเข้าร่วมโครงการด้วยนะครับแต่ก็ยังเน้นในกลุ่ม SME นะครับ
ค่ะ
ในสัดส่วน 70-30 นะครับ
อืมค่ะโครงการตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ทีมที่ปรึกษานะครับที่เราเชิญมาตามที่ผม
ค่ะ
เรียนให้ทราบแล้วในชั้นต้นนะครับเข้าไปสำรวจในสถานประกอบกิจการในแต่ละแห่งนะครับว่า มีข้อบกพร่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะครับเพื่อที่จะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องแล้วก็พัฒนาได้ตรงจุด
ค่ะนอกจากสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะอย่างสถานประกอบกิจการอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในโครงการเนี่ยค่ะเขาจะสามารถเพิ่มศักยภาพแรงงานของเขาเองได้ยังไงด้วยไหมคะ
ครับ ตรงนี้นะครับสำหรับสถานประกอบกิจการที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับกระทรวงแรงงานก็ได้มอบให้
ค่ะ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดตั้งศูนย์บริการให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานขึ้นนะครับ โดยจะมีที่ตั้งอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคแล้วก็ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็ตั้งสถาบันแล้วก็ศูนย์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาในการดำเนินงานครับ ปรับปรุงกระบวนการผลิตหรือกระบวนการทำงานเนี่ยนะครับ ควบคุม คุณภาพสินค้าและบริการ การบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์นะครับการลดความสูญเสียในวงจรการผลิตนะครับรวมไปถึงการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมแล้วก็สรรหาวิทยากรนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างเนี่ยตั้งแต่100คนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
มีกฎหมายกำหนดไว้นะฮะว่าจะต้องมีการฝึกอบรมลูกจ้าง ไม่น้อยกว่า50%ของจำนวนลูกจ้างทั้งหมดทุกปีนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการจัดอบรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเนี่ยสามารถที่จะนำไป ยกเว้นภาษีนิติบุคคลได้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะได้ชมแบบนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานไทยเป็นโครงการที่สถานประกอบการได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะคะท่านรัฐมนตรีมีอะไรที่อยากจะได้แนะนำหรือบอกกับสถานประกอบการต่างๆด้วยไหมคะ
ครับก็ อยากจะฝากถึงเจ้าของสถานประกอบกิจการนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการก็ขอให้มาติดต่อขอคำปรึกษาจากศูนย์บริการให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานนะครับ เพราะว่าการทำงานทุกวันเนี่ยเราก็ อาจจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาด ที่แฝงหรือซ่อนเร้นอยู่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยไม่ถูกจุดนะครับ ทำให้ก็อาจจะเกิดการสูญเสียทรัพยากรเสียเวลาในการผลิตนะครับก็มีผลต่อต้นทุนแล้วก็ราคาของสินค้าหรือบริการนะครับ แต่หากว่า มาขอคำปรึกษาจากเรานะครับมีทั้งสถาบันมีทั้งศูนย์เนี่ยนะครับก็จะทำให้
ค่ะ
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสถานประกอบกิจการนะครับมีการ สูญเสียใน วงจรการผลิตเนี่ยน้อยลงนะครับพนักงานก็สามารถที่จะทำงานได้มากขึ้น นะครับ ในเวลาที่เท่าเดิมนะครับมีผลผลิตมากกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีค่าตอบแทนที่สูงขึ้นด้วยนะครับก็ได้ประโยชน์นะครับทั้งเจ้าของกิจการและก็พนักงานแล้วก็คือได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับครับ
ในนั้นย้ำอีกครั้งนะคะสถานประกอบกิจการใดที่สนใจนะคะอยากจะได้คำปรึกษาดีๆหรือว่าอยากที่จะได้เพิ่มทักษะของแรงงานก็สามารถที่จะติดตามสอบถามรายละเอียดได้นะคะขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะมาบอกเล่าถึงโครงการดีๆที่เราจะได้ช่วยกันพัฒนาทักษะของแรงงานไทยพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิแล้วค่ะหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ